สวัสดีค่ะ แม่ใหญ่ได้กับตาหน่อย <laughs> ตาหน่อยไปแล้ว ได้ของฝากนะคะ ไปบ้านไหนเนาะนี่ ของฝากกับตาหน่อย โอ้ไก่ไก่ วิ วิใส่ไก่หน่อยเท่านั้น
เฮ้ย
คอยคอย ไปแล้ว ได้กระตาหน่อยไปฝาก ฝากคนใดเนาะ สาวโบ สาวโบ สาวไล่ดอก ดอกสงกรานต์ ขอบคุณโบสวยๆนะคะ จากแม่ลีเย็บมาให้ ได้ของฝากนะคะ ถือดี ถือดี โบไปยังจืดฟืบๆไปสัน
เย็บ
<laughs> ไป แล้วเราก็จะเอากล้วยพี่เลนนะคะ ไปฝากพี่ปี้จากพี่ปีนะ ไปให้พี่ปีนะคะ จากแม่แลน ไปแล้วกระตาหน่อย ถือดี ถือดีเด้อ โบสวยๆ จากแม่ๆนะคะ จากแม่ๆบ้านอุ้ม ไปฝากไผน้อนี่ ฮะ ฝากไผ ฝากไผ ฝ้าวแท้ หูเฮียนฝากบ่ล่ะ <laughs> ถือกระเดกระเด บ่ทันฮอด บ่ทันฮอด <laughs> เออ ถือไว้ บ่ทันฮอดดอก อีกไกลอยู่ เบิ่ง ถือไว้กระเดกระเดอยู่ เออ ถือไว้ เออย่านเฮีย รถเขา รถคือเร็วแต่ ไป ขอบพระคุณแม่ลีนะคะ เย็บให้สวยๆ แล้วก็ขอบคุณแม่ๆบ้านอุ้มนะคะ ป้าแว่น ขอบคุณหลายๆเด้อ โอ้ย กระตา กระตาหน่อย ถือดี ถือดี เออ ถือไว้ ถือทะเลทะเล เออ เออ บนไว้ บนไว้
บนสูง
บนสูง บ่ได้เอาไปให้เขาได้นั่น เสีย <laughs> เร่งใจ สิเล่งใจกันนะ ได้ของฝาก ของฝากมาฝากพี่อรไทยไปทางไหนล่ะเนาะ หายแล้ว มีคนอยู่บ่ ก็แม่นออกย่างล่ะติ ฮะ เอ๊ะมีแต่สร้างเหรอวะ พี่อรไทยออกเดินแล้วนะคะ เจ้าของบ้านเพิ่นอยู่บ่นี่ ไปแล้วเจ้าของบ้าน <laughs> ยังสิไปวาดรูปติ ใส่ละพี่ปี อายศใส่ ผู้ใด พี่อรไทยติ สบายดีละติพ่อยายเป็นจังไหน ใครแน่ละติ เอายายก็มาน้ำอยู่นี่กันติ แล้วผู้ใดเบิ่งหลานอยู่บ้านนึกมาหมด อ๋อมีคนอยู่ ได้ยินยายสมว่าอยู่ห่างบ่ได้แวะมาหาจักเที่ย หลงยากะเว้นกะหลง ใครแน่ขึ้นละวะพ่อใหญ่ เออ พ่อของแม่สมนะคะเพิ่นบ่สำบายค่ะเพิ่นมาอยู่นำทองเอ้ยทอง ทองก้อนทองก้อน <laughs> วันนี้บ่ได้ถือไปหาสาวใบเข่าแน่เจ้าพุ่น หาสาวใบเข่าจะเข้าหาสาวใบเข่าก่อน โอ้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  เฮ้ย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  เออห้องใส่กันล่ะเท่นี่เอา ท้องท้อง โอ้ พี่ เออ เอางานเขาแล้วพี่น้องใจเย็น งานเข้าแล้ว งานเข้าแล้ว โอ้ย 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 คิดฮอดกันแฮง คิดฮอดกันแฮง โอ้ย อ่ะ จากพี่แลน ของพี่แลน เลี้ยงหนักจ้า ขอบคุณค่ะ โอ้ย จากอีหยังดอกมุนอุ้ยปุ้ยบันเทิงศิลป์ เอ้ย คิดฮอดกันก็คิดฮอดแฮงโพด ดอกตก ดอกอุ้มนี่แล้ว ดอกอุ้ม <laughs> ฮะ ไปหยังถามพี่ปี พี่ปีมาแต่ไส เอ้า อันนั้น อรไทยเข้าไปย่างติ บ่เห็นติ เอ้า เพิ่นเอาไปผูกทางเทิงบ่ จังได๋
ออกกำลังกาย
อ๋อ ว่าสิเอาของมาฝากเพิ่น เอฟซีเพิ่นเอาของมาฝาก อ๋อ ไปออกกำลังกาย
เศร้าเลยแล้ว
<laughs> โอ้ยเนาะ ก็พูดก็เกิน เดินเดินเที่ยวพ้อกัน พี่ปีเขาเป็นสาวแล้ว เขารับจ้างทั่วรอบหมู่บ้านได้แล้ว <laughs> ดอกผู้ใด ดอกพ่อใหญ่อูดตัวนั้น ตัวนั้นบ่
พี่จะจำไว้ เอฟซีทางไหนเมื่อกี้สั่งครับ
จำผู้ใด โอ้ เอาลูกสาวขึ้นดิ เอาลูกสาวขึ้นเลย จำบ่ได้เลย โอ้ย คิดฮอดแฮง คิดฮอดพี่ปี นะบ่คิดฮอดน้องติ นานๆ น้องเอามือน้อยดึงอยู่นั่นแหม จับเบิ่ง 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 พี่อุ้มเบิ่ง โอ้ย น้อง <laughs> น่ะก็ฮ้องใส่คือกัน เห็นหมู่เขาฮ้องก็ฮ้อง บ่ ยายคอนบ่อยู่ ว่าเจ้าของบ้านบ่อยู่ ฝากเพิ่นไว้บ่ จังได๋ ฝากแม่สมไว้ก็ได้ นี่นะคะ เอาโบดอกนะคะ มาให้พี่อรไทย แต่เผอิญเพิ่นบ่อยู่ เลยฝากแม่สมไว้ แม่น จากแมรี่ เพิ่นฝากมาให้พี่อรไทย บ่มีคนอยู่
ใช่ค่ะ รับไว้แทนเดี๋ยว
รับไว้แทนเจ้าของเพิ่นบ่อยู่
โอ้ ลายดอกสงกรานต์
ลายดอกสงกรานต์นั่น ดอกแบบนั้นล่ะนั่น <laughs> จุ่มอีหยังล่ะนั่น
เครียด เครียด
<laughs> เครียดว่าได้ไปหาพี่ปีเด้ ก็ขอบพระคุณนะคะ ขอบพระคุณทุกๆ ท่านนะคะ ลืมกดแชร์กดไลค์เป็นกำลังใจให้กับครอบครัวอุ้มบุญ สวัสดีค่ะ